รับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ คณะทัวร์นะคะ รถตู้มาเยือนนะคะ นะหลวงปู่นะคะ โอ้คณะทัวร์มายืนมาร้านหลวงปู่โอ้โหเยอะเลย มาเยอะเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะฮะน่าจะอยู่ด้านในทางนู้นนะคะค่ะ เชิญค่ะค่ะห้องน้ำด้านนู้นนะคะ ห้องน้ำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮะจากแล้ว <laughs> เชิญค่ะสปปลาวมา คณะทัวร์มา คณะทัวร์มาเนาะมาจากสปปลาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ต้องเดินหน้ามาที่นี่นะ
ค่ะอ่ะห้องน้ำด้านนู้นนะคะ ห้องน้ำ
เอาถ่ายพี่หน่อย พี่จะถ่ายนี่เหรออ่ะ
นี่ค่ะ รถตู้หนึ่งคันรถตู้นะคะอ่ะ <laughs> โอ้กว่าจะมาถึงเนาะ
จะมาถึงนะไกลมากเพื่อเอาพี่ก็มาเหรอจากไหนคะ
กว่าจะมาถึง นะ <laughs> มาจากลาว
สวยสวยมาก
เพื่อนก็แวะไปเข้าห้องน้ำค่ะห้องน้ำด้านนี้นะคะแม่ ค่ะเชิญค่ะจ้ะ <laughs> นี่ค่ะ ประโยชน์ของการทำห้องน้ำนะคะ เวลา เอฟ ซี มาก็ได้ใช้ห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะปลดทุกข์เนาะจ้ะฮะอ๋อลุงอยู่พี่ลุงอยู่พี่อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะอ่าลุงอยู่ <laughs> ค่ะที่ด้านทางด้านนู้นเลยค่ะไป
นายคะมาจากที่ลาวเหรอ
อืม
<laughs>
เวียงจันทน์
โอ้ยน้องไทยตลอด
โอ้แต่มีคือตลอด
เนี่ยคนงามเนาะคนงามงามเป็นยังใจดำ
ค่ะเชิญค่ะ
อนุญาตนะคะ
วินาทีกอดลุงพล
เดี๋ยวเด้อ
<laughs>
สิว่าซอกคู่เห็นแล้วสิว่าสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผม ครับ
เชิญค่ะ
<laughs>
ค่ะลุงป้าเด้ลุงพลลุงพล
อืม
หล่อจัง
สปปลาวมาต้องทักว่าสบายดี สบายดีสบายดี
เอาละงอน
มารถทัวร์หนึ่งคันเลยนะ ตั้งใจตั้งตั้งใจมา ค่ะ
สวัสดีนะย่าสิ
อ่า จ้ะนั่นรู้จักย่าชีอีกนั่น โอ้ยแฟนคลับแฟนคลับมาแล้วนั่น เออแฟนคลับย่าชี
เต้นกะเต้นแล้วนุ่งนี้ได้นุ่งสุดลุงพล
อืม <laughs> อืม
มามาประเทศไทย
เวียงจันทร์
ไทยลาวเป็น
โอ้เรายังไม่ได้ไปเวียงจันทร์เลยเนาะ
มาไงมาตั้งแต่พระธาตุพนมแล้วครับ
เออ
พระธาตุพนม
นู่นนะฮะมาเต็มคันเลยนู่น
มาธาตุพนมแล้วก็เลยเลยมาลินเลย
อ๋อมาจากพระพระธาตุเลยเลยมานี้เลย
เชิญซาไปเวียงจันทน์แล้วอยากเห็นโดยโดย
อ่า
โดย
โดยก็คือค่ะ
โดย โดยกับค่ะ
<laughs> วันนี้คึกคักคึกคักนะ นี่นี่
มานี่มานี่หัวหน้า
<laughs> อ่าทางด้านนู้นป้าแตนนะคะทางนู้นป้าแตนนะคะป้าแตนอ่าป้าแตนอยากถ่ายก็ป้าแตนก็ถ่ายด้วยค่ะ
ป้าแตนวันนี้นะ
จ้าจ้า
หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เห็นตั้งแต่พูดกำลังทำงานอยู่โอ้มาแล้วคันรถกันรถจม
สองสาม
เออล่อคนตัวจริงเว้ย
อ่า
อืม
โอเค
อืม
ยังมา
อ่ะ
เออป้าแตนอะไรดีนะป้าแตนอะไรดีนะป้าแตนคนสวยอันนี้น่ะตัวจริงสวยไหม ลูกคือว่าตุ้ยก็ดี เออป้อนในฮัดหุ่นบ่ เออแฟนป้าแตนอะไรนี่นะป้าแตนอะไรนี่นะ
อ่ะ
นี่ป้าแตน เอาถ่ายรูปด้วยนะ
อ่ะคึกคักคึกคักนะฮะ นี่บรรยากาศคึกคัก
ป้าแตนก็มีบุญด้วยนะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่ะเออ อ่ะป้ามาทางนี้ป้ามาทางนี้เออ
โอ้ทอลูกสาวกกแม่
สวัสดีครับ
อืม
ไงครับ วันนี้มาเที่ยวพระธาตุพนม
นี่คันว่ายุตามภาษา
ไปไหว้ พระธาตุพนมหรือยังไปขอพรหรือยังครับ
คนหล่อคนหล่อคนหล่อ
ครับ
ฮะคุณนะคุณนั่นแหละ
อยากถามอะไรเอ่ย ถามอะไรไหมครับถามอะไรไหมครับ
เอ๊ะทำไมยิ้มไม่หุบเลยอ่ะเขาดีใจวะนี่อ้าวแฝดวะนี่
แฝดวะเนี่ย
โอ้ยแฝดแฝดแฝด
แฝดเหรอ นี่คู่แฝดนะนี่
เออแฝดตัวนี้
หาลุงพลเนี่ย
อืม เอ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ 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 เออ
ป้าแตนเราทอดกันกับพี่นางมอกลูกสาว
โอ
สี่สิบหก้ปีทอดนางมอกนี่ไป
มากี่คันคะเนี่ย
ไปไปอยู่หัน
มารถตู้กี่คันคะ
ไปนี่เนี่ยทอดนี่แม่นางแตนนะนี่ลูกสาวแม่นี่นะ
มารถตู้กี่คันเนี่ย
อายุสี่สิบหกซ้ำกัน ลุงพลกับเมียเรา
<laughs>
เราเรานี่แหละมันจะไง งานค่ะมา เมียลุงพลกับป้าแตนนี่นะนี่นะไปเอิ้นเราลุงพลจังได้เราทอลูกเคยค่อยนี้กับลูกสาว
เพราะว่าเขาก็ได้เอิ้นตามคน
อันนั้นว่าลูกสาวค่อยมาสั่นค่อยละว่ามาแต่ใส่อีกแล้ว
ครับ
เอานางไม่นางเข้าไป
สาวลุงพลนี่เราอายุเขาเจ้า
อ่าหนึ่งสองสาม
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
จะไปถ่ายก่อน
นี่นะเต็มเลยนะคะ มามารถกี่คันคะ มารถกี่คัน สาม
เอากอดได้จากบ้าน
อืม
สมติดตามไหมเนาะ
นี่ฮะ
พวกแกว่าที่หอมแก้มเราพวกแกว่าหอม
อ่าไปแล้ว
<laughs> เอานี่ฮะ โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ ชื่นมื่นนะ ชื่นมื่นมื้อนี้ ทัวร์ลง
ไปเต้างอยบ่
ทัวร์ลงสามคัน
เต้นอยู่ ผู้ใดบ่ได้มาได้
มาแล้วเป็นยังไงเลยบัดนี้
เอออ่ะ
เป็นยังไงเลยมันมา
นั่นล่ะ
อืม
ดีใจ เอ้ยดีใจเอ้ยดีใจได้ว่าพบลุงพลป้าแตน
เออ
จ้าตึงจ้าตึงจ้า
<laughs> เออ
โอ้ยหมอลำมาเนี่ย
มาลำ บัดนี้ค่อยได้บัดนี้บัดนี้ค่อยได้เอาเอาไทยค่อยได้บัดนี้ค่อยยังบ่ได้ทาย
เออยังเจ้าเว้นวะ
บัดนี้ค่อยบ่ได้ทาย
เออ
ได้คือมาเตียเลยนะไปได้
ดี
<laughs>
ดีอ่ะ
โอเค
ทีนี้สวัส